ขี้เหรอขี้เหรอ มึงเล่นนี้ โอ้ขอโทษครับไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงเฮียเขาก็รู้กันว่าเป็นผู้หญิงนี่กูสุภาพเลยสัตว์ เห็นกูแล้วเหรอ เห็นกูแล้วเหรอ ไม่เอาไม่เอากูต้องวิ่งเร็วๆกว่านี้กูต้องวิ่งเร็วๆกว่านี้แล้วนี่คือกูวิ่งใช่ไหมเพื่อนนี่คือกูวิ่งใช่ไหมหลังจากกูวิ่งแล้วกูก็วิ่งแล้วกูก็วิ่งรู้ไหมลินกูเหนื่อยเพื่อมึงนะเว้ยแล้วกูก็แล้วกูก็หนีแล้วกูก็หนีเพื่อมึงนะเว้ย ตายเฮลอู้ อู้ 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 เดี๋ยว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  ไม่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 เออ ไม่น่าจูบมากเลย อ้าว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปไกลตีเลยไปไกลตีไปไกลตี
The father! I'm not anybody's father. I just... Kill me! You have to kill me! Knoth is coming back. With Mary. He'll hurt.
Come from the loathsome.
หยุดตรงนั้นเลยหยุดอย่าอย่าเข้า ไม่หยุดกูวิ่งนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยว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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอาหยุดไอ้สัสเดี๋ยวมึงรู้ได้ไงมาท่าเดี๋ยวใจเย็นก่อนฟังกูก่อน ไม่ฟังก็ไม่เป็นไรกูให้อภัย ขออีกนิดเดียวน่ะเฮ้ยจ้า เฮ้ยออกไปไกลๆตีนน่ะไม่เอา โอ้วิ่งมาติดๆเลยอ่ะคิดดูดิ คิดดูดิ What the fuck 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 นั่นมันตัวเหี้ยอะไรวะ กูจะออกไปจากที่นี่ยังไงวะ ไม่กูไม่กูเปิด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 ประตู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 ไม่ได้ มันเฝ้าประตูอะมาจากไหนวะเพื่อน เอาไอ้เหี้ยโอ้ยตัวเหี้ยอยู่หน้าประตูวะไอ้สัตว์ไม่ตลกนะเว้ยเฮ้ยโอ้โหเล่นงี้เลยเหรอวะจากไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยเหี้ยเอ้ยจากไหนวะกูไม่รู้กูจะพูดยังไงแล้วเนี่ยตัวเหี้ยอะไรอยู่นอกประตูก็ไม่รู้ไอ้สัตว์ ขวาไล่ซ้ายดีกูมาขวากูได้เจอจริงๆด้วยไอ้เหี้ยกูไม่น่าหาเรื่อง อ้าว test หนึ่งสองสามสี่ฮะ ยังไม่ได้ test เสียงเลยกูยังไม่ได้ test เสียงเลยเฮ้ย
What in...
อะชี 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 อะไรวะ แมลงพวกนี้มันมาจากไหนวะเนี่ย อย่ามันเยอะกันไปแล้วอย่าอย่าตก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  เฮ้ยเฮีย โอ้ เพื่อนไม่เป็นไรใช่ไหมอะไรวะ อ้า เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอหมอได้มาจากไหนวะแล้วถือมีดมาด้วยไอสัตว์ เฮ้ยเดี๋ยว เอา เฮ้ยเจ้า เฮ้ยเจ้าโอ้ยโคตรโคตรจุกเลยตอนนี้กูมาจุกเลยตอนนี้เนี่ยไอสัตว์ แล้วทำไมไอ้ แล้วทำไมตอนนี้มาจับขากูวะไอตอนวิ่งเขาทีแล้วแม่งไม่จับสึกมาจับกูตอนนี้ไอสัตว์ กูไม่ถ่ายแล้วไอสัตว์กูไม่ยงไม่ทงไม่ถ่ายแล้วกูจะไปแล้ว กูไม่ทงไม่ถ่ายแล้วไปนู่น มันต้องตามกู ไปนู่นกูไม่ช่วยเลยมึงหรอกไอสัตว์มันไม่ไปอ่ะเออช่างแม่งไอ้เหี้ย ขอถ่าย โอ้ยกูไม่ไหวแล้วกับพวกมึงเนี่ย ไปเอาคนอื่นเถอะ กูไม่ไหวจะทนแล้วนะเว้ย
He will come borne on locust wings,
ตบ ตบด้วยฝ่ามือ
immaculate as he reborn.
หน้ามือ มือมึงโคตรใหญ่รู้ไหมไม่ตบให้กูหัวหลุดเลยอะ
He will give us his gospel.
จะทำอะไรอะ
See? We prepared
จะทำอะไร จะทำอะไรวะ
everything. It's all ready for you.
ทำอะไรวะ
Old Nick, I guess we better put those nails in. Wait, wait, wait.
เดี๋ยวนะตะปูเหรออ้าไม่ใช่ตะปูอะไรสั้นมันจะเอาเหี้ยเหรอ มึงโดนตะปูปุ๊บตบมือกูจริงๆใช่ไหมเนี่ยโอ้ย
Hand me that. Is it a camera? A record?
จะเอาไปทำเหี้ยอะไร
Of course.
มึงจะเป็นนักข่าวไทยกู เหรอก็
How could I not see it?
ดีไป เลย
A mod? No! You are the
อ๋อ
Really?